เดี๋ยววันนี้ผมมา รีวิว Beyblade นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมต้องเปลี่ยน combo นะครับ แต่นี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเหมือนกับ Genesis ตอนตอนแรกที่ไปดูคลิปแรกครับ เดี๋ยวก็ทำให้มัน ตรงก่อนครับ นี่นะครับ แดงๆนิดนึง ดำๆนิดนึง ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ตีดูวันโก คราวนี้ไม่ไม่เปลี่ยน combo นะครับ คราวนี้แบบแค่ปรับเปลี่ยนโหมดเฉยๆโดยเฉพาะ Genesis นะครับ เอา Genesis มาไม่ถึงไหนก็ชนะแล้วนะครับ แล้วก็ รอบที่สองนะครับ วัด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  เฮ้ ดูนะ ไอ้คือมีความสามารถก็คือ ตรงที่ จานยึดมันหมุนได้ครับ แต่ไม่ค่อยสปินเท่าไหร่เหมือนกับสมินาแต่ ตัวเองอ่ะอยู่ได้นานด้วย เวลาตอนที่มันแบบ เวลาตอนที่มันเจอกูตายอ่ะมันจะอยู่ได้นาน เพราะว่าจานมันใหญ่ครับ แล้วมันก็ทำให้ตัวเองอยู่ได้นานครับ แต่ว่าตัวเองกลับ ตัวเองกลับปื้ดเฉยเลยนะครับ รอบนี้รอบที่สองแล้วนะครับเยสิชนะ รอบที่สอง รอบแรกเจสิชนะนะส่วนรอบที่สองนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะครับ รอบที่สอง เสมอนะครับ รอบที่สองเสมอรอบที่สาม โอ้โหแก้ไขไปยังซ้ายนี่ก็เบิร์ดเลยนะอโบลิปเนี่ย รอบที่สองครับเจเนซิสชนะนะครับ รอบที่สามนะครับ ได้สองคะแนนจากการเบิร์ดฟิชนะครับ ก็เจเนซิสชนะนะครับ เดี๋ยวต่อไป ถ้าคนไหนที่ชนะก็จะได้สู้กับโวคิลี่ไม่เหมือนตาที่แล้วนะครับ ถ้าตัวไหนที่ชนะจะต้องสู้กับโวคิลี่ถ้าตัวไหนที่แพ้ไม่ต้องสู้นะครับก็อยู่อย่างนั้นไปนั่นแหละครับ ที่ดูวันโก โอ้โห ตีหนักมาก ตีหนัก ถ้าใครไปดูคลิปที่แล้วนะครับโบคิลี่นี่ตีออกนะ ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของผมนะครับ แล้วก็ตัวที่จะมาสู้ทีหลังคืออบอลิฟนะครับ ตัวที่แพ้ก็ต้องสู้ทีหลังแต่ตัวที่ชนะต้องสู้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อุ้ย อู้หูย โหดเกิน โอ้โหเถื่อนมาก เถื่อนมากเลยวคิลี่ โอ้โหแถมกุกไก่อีกด้วย จะเถื่อนอะไรขนาดนั้น เถื่อนอะไรปานนั้น โบคิลี่ ตีอโบลิฟ burst นะครับ ปกติอโบลิฟไม่เคย burst กับตัวอะไรใดเลยครับ แต่ว่า โบคิลี่นะครับกลับไปดันชนให้มันกลับไปดันแบบเป็นทวนเข็มนาฬิกาครับ ให้มันกลับเป็นทวนเข็มนาฬิกาแต่ถ้าเป็นด้านบนก็กลายเป็นตามเข็มนาฬิกาครับ อืม โหดเกินไปเปล่า โบคิลี่ <laughs> ตก ตกอโพลิเบิร์ดเลย เถื่อนมากแล้วก็ตกกระจายด้วยนะครับ โอคิลี่นี่โหดเกินไปครับแถมไปได้วูที่ เวลามันจะแบบเวลามันอยู่ตรงกลาง มันจะ มันก็จะแบบดีเพราะว่ามันจะ มันจะไปถ่วงนะครับ ไอจุดแรกก็เป็นจุด stamina นะครับซึ่งเวลาชนก็จะผสมไอแตกเข้าไปด้วยนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามันไปโดนสองตรงเนี้ย รับรองครับ คุณต้อง burst หรือว่ากระเด็นสักครั้งแน่ๆนะครับ คลิปนี้นะครับขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย